GODTOWA มีบริการตั้งหลายอย่าง ถ้าเปรียบเป็นรถคงขายว่าขายเดินรถยังขายสากสินค้าบางอย่างไม่ใช่ของเราเพราะเขาฝากขาย ปัญหาเอาผ่านเวลไฟเข้ามาที่นี่ก็หายขาด มีลูกค้าไม่ขาดสายจะทุกทั่วสารทิศอะไรที่หาไม่ได้หากันแผ่นดินแทบจะพลิก สุดท้ายสิ่งของที่หากับอยู่ที่GODTOWAแปลงหน้าให้แบบล้ำๆก็อยู่ที่GODTOWAเราทำเอาผ่านเวลไฟให้กลายเป็นงานเลอค่าอ้อไม่มีใครต้องเบลอหน้าดูสภาพราคาเหมาะสมเพราะเราก็รับเทิร์นซากเย่ฟังดูจะเกินเบอร์มากตรวจสภาพเช็คช่วงล่างแก้ไขสีเฉพาะจุด แปลงหน้าได้ทุกท่วงท่าโดยรวดโดยต่อก็พร้อมอุดจะจอทีวีหรือว่าเครื่องเสียงเปลี่ยนแปลงให้ได้ให้เพราะสุดเสียงดังรบกวนในห้องโดยสารและช่างเราก็พร้อมบุกลุย
ก็ตัวก็ตัว ก็ศิลาแบรนด์ก็ตัวเอาผาดเวลไฟต้องมาที่ก็ตัว
อ่าฮะ
มาที่ก็ตัวก็ตัวก็ตัว
Yeah
ก็ตัวมีแบรนด์ก็ศิลาเอาผาดเวลไฟต้องมาที่ก็ตัว
อ่าฮะ